พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมของไทยพูดถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาวันนี้นะครับบอกว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอด แต่พอเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นานาชาติกลับบอกให้ประเทศไทยยุติการโจมตีได้แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมแปลกใจเพราะว่าทหารไทยเราขาขาดไป 7 คน ไม่มีใครประณามกัมพูชาเลยว่าทำไมถึงวางทุ่นระเบิด ซึ่งผิดอนุสัญญาออตตาวาผิดชัดๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีประเทศไหนประณามกัมพูชา และพลเอกณัฐพลฝากไปถึงกัมพูชาด้วยนะครับว่า ถ้าฝ่ายกัมพูชาต้องการหยุดยิงสามารถทำได้ทันที ก็คือนำกำลังถอยออกไปแล้วค่อยมาเจรจากัน ประเทศมหาอำนาจก็มีดาวเทียมสามารถตรวจสอบได้เลยครับ ว่ากัมพูชาเคลื่อนกำลังเข้ามาก่อน ถ้ากัมพูชาปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ฝ่ายไทยเสนอ ไทยก็พร้อมจะหยุดยิง เราจะหยุดยิงเมื่อกัมพูชาสิ้นสุดความเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจนต่อเนื่องและเปิดเผย ขณะที่อันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเปิดเผยว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นั้น ทั้งไทยและกัมพูชาได้ตกลงที่จะเข้าร่วมประชุมแล้ว เพื่อเจรจาลดความตึงเครียดตามแนวชายแดน ซึ่งอาจนำไปสู่การหยุดยิงในทันที แต่อาจจะไม่ใช้คำว่าหยุดยิงครับ แต่จะใช้คำว่าข้อตกลงพักรบแทน ซึ่งเรื่องนี้ครับรัฐมนตรีกลาโหมของเรานะครับบอกว่าเราไม่ได้ส่งระดับรัฐมนตรีไปนะครับแต่ว่าเราส่งระดับรองเสนาธิการทหารไปร่วมประชุมครับ